มื้อเช้านะฮะ ร้านขึ้นชื่อ ประชานิยม ก็เป็นพวกโจ๊กพวกอะไรนี่แหละเมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยไม่มีเลยนะ แต่ตอนนี้ก็บอกฮอตฮิตมากคนมาหลวงพระบางเนี่ยต้องมาร้านนี้ แล้วก็จะ busy มากนี่ตอนนี้ประมาณ6 โมงนิดๆยังไม่มีคนเลยฮะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้าง นี่คือ ข้าวต้มฮะต้ม ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้นก๋วยจั๊บยวน
ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้น วันนี้เรามากันเช้านี้เรามา
แค่ เราขยับเร็วแล้วก็โอ้โหดี
เห็นไหม เราออกจากหลวงพระบางอำลาหลวงพระบางหน่อยโบกไม้โบกมือหลวงพระบางหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านภูเก้าหลักที่เราผ่านประจนภัยแล้วแต่ข่าวดีคือว่าเราไม่ต้องลุยเพราะเขาเคลียร์ถนนแล้ว วันนี้โชคดีไม่เจอฝน เราจะทานข้าวกลางวันที่ไหนคุณหนึ่ง ทานข้าวกลางวันที่ไหน ผาอ้อมนะฮะ ก่อนถึงวังเวียงวันเราคาดว่าเราจะถึงวังเวียง ประมาณไม่เกินบ่ายสองหรือบ่ายสองโมงแล้วเราก็ทำกิจกรรมที่วังเวียงนะฮะ อ้าวขอเสียงหน่อยยังอยู่ครบ
แล้ว MA เนี่ยมันเป็นไหนมันได้เป็นอีก เตอร์ได้
นอนเลย เราถึงจุดพักรถนะครับ ตรงนี้คือจุดภูเก้าหลักใช่ไหมครับ ก็ดูจากเป็นหลักอะไรไม่รู้1 2 3 4น่าจะเกิน9นะผมว่า ไปจุดพักรถระหว่างทาง จะเห็นต้องดินสไลด์ถล่มเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวพวกเขาเช็คอินถ่ายรูปวันนี้อากาศดีมากเลย เย็นสบายเนี่ยสูดเต็มปอดเลย ดูทางเลยครับ ดูทางมันขาดอ่ะดินถล่มเนี่ยนะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ หมดยาง หมดยาง ดูทางโอ้โหน่ากลัวมากเลยครับที่ดินถล่มดินสไลด์ แม่ตรงนี้แหละครับที่ เดี๋ยวเราจะเจอปัญหาตรงนี้ ภูเก้าหลักฮะ ที่ดินมันสไลด์นะฮะ ดูท้ายหน่อยนะ ทางช่วงที่คราวที่แล้วที่มันพังอยู่ตรงนี้ ลงได้ไหม ไหวไหมไหวไหม ไปรอกันก่อนรอกันก่อนเอ๋ไป จอดก่อน จอดก่อนพี่จอดก่อน รอรถตู้ก่อนไอ้กู๊ดไปแล้ว และจุดตรงนี้เป็นจุดที่คราวที่แล้วที่ทางมันขาดนะครับ จุดที่ทางขาด ก็เขา ปรับไม่มีน้ำตัดถนนแล้วครับ ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ สบายๆฮะจุดที่ยากสุดเราผ่านไปแล้วแล้วก็ถึงแล้ว ก็ได้เวลามื้อกลางวันนะครับ ที่ผาชมวิว นะฮะ ก็เป็นหน้าผาสูงตั้งอ่ะดูหน้าผาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินบ้างวันนี้ ร้านอาหารเดินข้ามสะพานสลิง อ้าวสมาชิก TTA เย้อาหารกลางวันอาหารกลางวันวันนี้เป็นไงบ้างชิลมากนะ ชิลมากทั้งร้อนทั้งหนาว แล้วก็เรามาทานอาหารกลางวันที่ริมน้ำตกเลย
ร้านอาหารผาหอม
ฮะ
ร้านอาหารผาหอม
ร้านอาหารผาหอมนะฮะเดี๋ยวดูวันนี้เรามีอะไรกินกันบ้าง
ขึ้น
แต่มีคั่วผักค่ะ
วังเวียงไปเวียงจันทร์ 108
เป็นอาหารคล้ายๆอาหารอีสานนะ
ค่ะ
สบายๆชิลๆหน้าตาสดใสมีความสุขบ้าง เจอเส้นทางโหดๆไอ้ที่เราผ่านมาวันนั้นนะชิลๆมากเลย
ต่างกินใจ
กินเต็มที่กินเต็มที่ครับ
ก็เลยหยุดได้
กินแล้วเดี๋ยวนอนสักงีบนะ
กลัวอย่างเดียวแหละ
อีกประมาณ 30-40 โลแล้วก็ถึงวังเวียงแล้ว ครับบอกไม้ประมือหน่อยเราเช็คอินที่ไหนตอนนี้เช็คอินที่ไหน
น้ำซองวังเวียงค่ะ
ครับข้างหน้าเรานี่เป็นกิจกรรมล่องแก่งนะครับสมาชิกนี่ตื่นเต้นกันมากเลยน้ำโคตรแรงเลยอ่ะ น้ำมันเป็นสีแดงเลยอ่ะ ครับจะมีเรียนคายัก
รองเท้าไปเหรอ
โอเค
เอาเท้าไปดีกว่า
รองเท้าไปได้
เอาไปหรือไม่เอาไปดี
ทางนี้ <laughs> ทางนี้โอ้ยลำนี้สาวสวยอ่ะ
สวยค่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ตามมาตามมา ขอบคุณอาจารย์ออสค่ะ ได้มาพายคายักเพราะท่านพี่เลยเนี่ย ขอบคุณนะคะ ตอนแรกใจถอดอยู่นะพี่ออสคะหนึ่งอ่ะกะจะพานั่งเรือหางยาวอยู่แล้วเชียว
มากับ
<laughs> ระดับนี้แล้ว
คายักไทยแลนด์คายักโทลิ่งขับ
ใช่ไหมคะโอเค
พายคายักทำอะไร
โอ้ยวิวสวยบรรยากาศดีอากาศกำลังได้เลยอะค่ะ
พี่เกียรติทำเป็นพายไม่เป็นนะ ทำมาเป็นคุณหนู
นี่ พี่เกมทางนี้ทางนี้ bye bye ให้วิดีโอหน่อย โอเคไหมคะ โอ้
สบายเลยเนี่ย
สวยมากเลย
มีคนพายให้
หนึ่งงานสบาย
มีระดับอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ออสค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียสั่นแล้วนะเอายัง
อ๋อโรสไม่ได้โหลดค่ะโรสตอนนี้หนาว <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้อันนี้อย่างเดียวค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็โดดตาม <laughs> โอ้โห จอมขมังเวท <laughs> โอ้โห เป็นบราวน์ละกูล <laughs> สุดยอดเลย โอ้โห <laughs> โอ้ โอ้ my god โอ้โห สุดยอด <laughs>
ให้โดดตรงกลางเลยไม่ต้องโดดขอบเค็ม
รถตรงกลางเฮ้ย
ไม่ปกติมันกระโดดเลยเนี่ย TTA อย่ามัวแต่กินอยู่วันนี้วันที่3การเดินทางนะครับ เราอยู่ที่ไหน วังเวียง โอ้โห เป็นไงบูลากูนบาวลากูนใช่ไหม เป็นบาวลากูนโอ้โห เราเห็นชูกระโดดน้ำเอาพุงเลี่ยน้ำด้วย งานนี้ แล้วทานข้าวกันแล้วนะครับ แต่วันนี้เราอยู่วังเวียงแบบชิลๆสบายๆเพราะรู้สึกเสียดายนะจะอีก2 วันก็กลับแล้วนะพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปเวียงจันทร์พรุ่งนี้เช้ากิจกรรม หนึ่ง พรุ่งนี้เช้ากิจกรรมก็ สบายๆนะ เราจะไปเล่น zip ใช่ไหม
ถ้าไปเล่น zipline ที่อินเตอร์พาร์ค
ไปเล่น zipline เราใช้เวลาอยู่ที่นี่อีกครึ่งวันนะ ครึ่งวันเช้านะ เพราะว่าเราไปเวียงจันทร์ไม่เท่าไหร่ไหมเลิศ เลิศ พรุ่งนี้จากไปเวียงจันทร์เราใช้เวลา4 ชั่วโมงได้ไหมประมาณ5 ชั่วโมงสบายๆถึงเย็นๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะโอเคนะฮะ ก็ทุกคนยัง happy ดีนะ ยัง happy happy เปล่า โอเค ครับครับไกด์มีความสุขไหมไกด์อ่ะ ไกด์มีความสุขไหมเฮ้ยชุด rainbow นี่สวยจริงๆเลยแหม ป๋าซื้อให้เอ้ตบมือหน่อย แต่วันนี้ผมอะพายเรือให้ไกด์นั่งอ่ะที่ดูดิ
แล้วยังไม่ทำพิธีสวมให้ ทำให้สวม